สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมติมนต์ มามั่งคั่ง รหัสนักศึกษา 6402101146 คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณชั้นปีที่ 1 วันนี้จะมาสาธิตการอาบน้ำผู้ป่วยบนเตียง และทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ วัตถุประสงค์ของการอาบน้ำบนเตียง เพื่อให้ผิวหนังสะอาด กำจัดสิ่งสกปรก เพื่อให้ผู้ป่วยสุขสบาย และสดชื่นผ่อนคลาย ช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต 1. ขั้นเตรียม แจ้งผู้ป่วยถึงวัตถุประสงค์ของการอาบน้ำ เตรียมพื้นที่ให้ผู้ป่วย กั้นม่านให้มิดชิด เตรียมชุดทำความสะอาดตาและช่องปาก เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกาย 2. ขั้นปฏิบัติการ ล้างมือด้วย 7 ขั้นตอน และสวมถุงมือ คลุมผ้าเช็ดตัวที่หน้าอก ทำความสะอาดเช็ดตา เช็ดจากหัวตาไปหางตาทั้งสองข้าง ทำความสะอาดช่องปากและฟัน นำน้ำใส่กระมังที่เตรียมไว้ จากนั้นทำความสะอาดเช็ดใบหน้า ลำตัวด้านหน้า และเปลี่ยนน้ำ เช็ดใบหน้าและลำตัวด้านหน้า และฟอกสบู่ ใช้ผ้าผืนเล็กชุบน้ำ นำผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่คลุมหน้าอก และถอดเสื้อผ้าโดยไม่เปิดเผยร่างกายของผู้ป่วย จากนั้นทำความสะอาดลำตัวด้านหน้าและฟอกสบู่ ใช้ผ้าผืนเล็กชุบน้ำ เช็ดตัวให้ผู้ป่วย ทาแป้งที่ลำตัวด้านหน้าให้ผู้ป่วย เปลี่ยนน้ำครั้งที่ 1 ทำความสะอาดแขน ฟอกสบู่ แขนทั้งสองข้าง และใช้ผ้าผืนเล็กชุบน้ำ เช็ดแขนทั้งสองข้าง ล้างมือผู้ป่วย ปูผ้าให้เรียบร้อย ทำความสะอาดแขนทั้งสองข้าง แช่มือทั้งสองข้าง และทำการเปลี่ยนน้ำ เป็นการเปลี่ยนน้ำครั้งที่สอง เช็ดแขนและฝ่ามือให้แห้ง ทำแบบนี้ทั้งสองข้าง ทาแป้งที่แขนให้ผู้ป่วย จัดท่าผู้ป่วยให้ถูกวิธี พลิกตัวถูกวิธี นำผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่มาปูไว้ด้านล่าง ทำการเปลี่ยนน้ำครั้งที่สอง ทำความสะอาดแผ่นหลัง โดยจัดท่านอนตะแคงให้ถูกวิธี ซับน้ำบริเวณแผ่นหลังให้แห้งสนิท และนำแป้งมาทาให้ทั่วแผ่นหลัง ทำการนวดหลังโดย 7 ขั้นตอน ท่าที่ 1 Stroking of entire back ท่าที่ 2 Flexion of trapezius and latissimus dorsi ท่าที่ 3 Kneading of erector spinae muscle ท่าที่ 4 Beating of gluteal muscles ท่าที่ 5 Hugging นำผ้าเช็ดตัวคลุมแผ่นหลังเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเจ็บเกินไป ท่าที่ 6 Clapping ท่าที่ 7 ทำซ้ำเหมือนท่าที่ 1 อีกครั้ง จากนั้นนำแป้งและโลชั่นมาทาให้ทั่วแผ่นหลังอีกหนึ่งรอบ และสวมเสื้อให้ผู้ป่วยให้เรียบร้อย เปลี่ยนน้ำครั้งที่ 3 ทำการปูผ้า ทำความสะอาด เช็ดขาทั้งสองข้าง และแช่เท้าทั้งสองข้าง ทำความสะอาดขาสองข้าง พร้อมฟอกสบู่ ใช้ผ้าผืนเล็กชุบน้ำ เช็ดให้ผู้ป่วย ล้างเท้าให้ผู้ป่วยทั้งสองข้าง ใส่ผ้าถุงหรือกางเกงให้เรียบร้อย ซับให้แห้ง แช่เท้าให้ผู้ป่วยทั้งสองข้าง และซับให้แห้ง ทำแบบนี้ทั้งสองข้าง จากนั้นจัดท่านอนหงายศีรษะสูง เก็บอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อย และบอกผู้ป่วยว่าเราได้ทำการอาบน้ำให้ผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อย ถอดถุงมือ ให้ถอดให้ถูกวิธี และถอดเสร็จล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ โดยการล้างมือด้วย 7 ขั้นตอน